ครับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูนิแมสี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับเสาร์นี้ทางทีมงานของเราก็สีมาเปิดงัวเล่หลังแบบขาดทุนแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงเลยนะครับพี่น้องครับพอเปิดมาหลายคลิปเรา เอฟ ซี ก็ต่อต่อแบบขาดทุนมื้อนี้บ่ต้องให้ต่อครับพี่น้อง เปิดให้ขาดทุนไปเลยครับซื้อได้ให้ซื้อเลยครับพี่น้องครับคุ้มค่าแน่นอนครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับพี่น้องครับเพื่อว่าการเสียเวลาครับ นี่ครับผมจะจับคู่ให้เลยครับผมจะเปิดเป็นคู่ครับพี่น้องมันยังถือครับพี่น้องครับแต่เปิดเดียวมันนี่เป็นงัวแพงครับ นี่ครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับที่ว่าแม่กระดูกจมขางนึงแล้วก็มีนมติ่งนี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวลูกสาวมันงามครับ นี่ครับลูกสาวแดงโบดครับงัวลูกแรกแม่ร้อยยี่สิบห้าบวกไปห้าร้อยสามสิบบวกลบด้วยครับพี่น้องครับ ครับใจดูงามๆครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงมีกำไรแน่นอนครับผมเปิดให้นี่ครับพี่น้องครับ ครับคู่ครับแม่ลูกผู้นะครับลูกตัวที่สองครับ แม่ร้อยยี่สิบบวกครับพี่น้องครับ ลูกชายอยู่สามเดือนกว่าครับ เอาไปถึกๆเลยครับพี่น้องครับสามหมื่นหกพันครับพี่น้องครับ สามหมื่นหกพันนี่ได้งัวสี่ตัวไปเลี้ยงเนี่ยกับว่าขาดทุนหรอกครับพี่น้องครับ ครับแบ่งแบบถึกๆเลยครับสามหมื่นหกพันบาท ท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องครับศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่ พิกัดของของงัวเฮาก็ตั้งอยู่ บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับเปิดเล่แบบขาดทุนไปเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าพี่น้องก็ บางคนก็ต่อใส่หมองนี้นะต่อเราหายครับพี่น้องครับวันนี้ผมเปิดหมองเอาเลยครับสามหมื่นหกพันครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับกฎกติกาของทางข้อกับว่างไว้เช่นเดิม อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันมักอีหลีก็จังปิดมักอีหลีก็จังโทรมาเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าทางข้อเปิดถือสุดๆหรอครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าเห็นรอบๆครับบ่มีคอนเทนต์บ่มีตัดต่อครับบ่มีซูมบ่มีเติมแต่งครับพี่น้องครับ ได้งวดที่สมราคาแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ สามหมื่นหกพันบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับมองเอาเลยครับพี่น้องครับ สามหมื่นหกพันบาทได้งวดสี่โตเลยครับ แม่สามผู้หนึ่งครับพี่น้องครับ ไทยเห็นรอบๆครับพี่น้องครับ ให้สีคนพร้อมจบเด้อครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าโทรมาจองไว้เราบ่เอาครับพี่น้องครับ นี่ก็มีคนจองไว้อยู่ครับชุดนี้เป็นโทรโทรไปก็บ่รับครับพี่น้องครับถ้ามั่นใจว่าได้ซื้อได้ ก็จองโทรมาครับพี่น้องครับก่อนที่ซื้อกับปรึกษากันในครอบครัวก่อนครับพี่น้องครับแนะนำดีๆ มันสิบ่ได้ยากกันมันสิบ่ได้ผิดกันเวลางัวไปส่งครับพี่น้องครับผู้ผัวมักผู้เมียบ่มักผู้พ่อมักผู้เมียบ่มักมันก็สิยากกันนี่ครับพี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อมึงคิดดีๆครับมึงให้คักๆมึงให้มักจังซื้อครับพี่น้องครับการซื้อขายบ่ได้บังคับกันเด้อครับพี่น้องครับมักจังเอาครับพี่น้องครับ ครับชุดนี้ครับแม่ลูกสองโคมครับสามหมื่นหกพันครับพี่น้องครับผู้ใดทุนหน่อยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับ เลี้ยงยังไงกับบ่ขาดทุนครับพี่น้องครับงวดราคานี่งวดตัวละละบ่ถึงหมื่นครับพี่น้องครับ สามหมื่นหกพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ ครับมาเมืองชุดแม่สาวครับพี่น้องครับชุดแม่สาวผมก็ เอาสามหมื่นหกเพื่อนครับพี่น้องครับมันแห่ไอ้ ซ้ำซ้ำทุนหรอครับพี่น้องครับขาดทุนค่าน้ำมันไปส่งกับแม่สาวอนาคตดีครับ นี่ครับ แม่ไทยกลางลูกผสมบามันครับอายุ สิบสี่สิบห้าเดือนกับอายุสิบเดือนครับพี่น้องครับหนังหนาซาไงครับ เป็นงัวแดงโบดทั้งสองตัวด้วยครับพี่น้องครับ ตัวหนึ่งไอ้ร้อยยี่สิบห้าบวกตัวหนึ่งร้อยยี่สิบบวกครับพี่น้องครับ ไปไปเดี๋ยวผมไล่มันครับไปไปลูกไป ไปไป ย่างออกไปย่างไป นี่ครับพี่น้องครับสามหมื่นหกพันครับ แม่สาวครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวพีเพิ่นครับพี่น้องครับ ง่ายๆครับพี่น้องครับ ไทยเห็นรอบๆครับพี่น้องครับ งวงามคู่ครับพี่น้องครับ สามหมื่นหกพันบาทนะครับแม่สาวคู่นี้ครับพี่น้องครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ หรือสียกเหมือนนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับหรือสียกเหมือนนี้ก็ได้หก หกตัวครับพี่น้องครับ หกตัวคิดในราคาถึงๆหกหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับ หกหมื่นแปดพันเด้อครับพี่น้องครับ ยกไปตั้งฝูงเลยครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ถ้าแยกผมก็แยกให้ครับแยกกับอีกราคาหนึ่งนะครับพี่น้องครับแยกมันจะเป็นง้อแพงพี่น้องก็ที่เข้าใจอยู่ดอกครับพี่น้องครับ ให้เห็นใจทั้งข้อเห็นใจผู้บอกอยู่นี่น้ำครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าแหงถือแหงย่ำยี่กันครับพี่น้องครับ ไทยซอยไทยครับพี่น้องครับทั้งทั้งข้อเฮาก็ ว่าเป็นขายถือข้างเราละครับพี่น้องครับขายถือส่งฟรีพร้อมบ่มีค่ารถครับพี่น้องครับ บ่มีเจ็บเรียกเก็บมาจำใดๆก่อนทั้งสิ้นครับตรงปกตรงสเปกแน่นอนครับพี่น้องครับ ชุดแม่ลูกสามหมื่นหกพันนะครับชุดแม่สาวก็สามหมื่นหกพัน ถ้ายกเมดนี่หกหมื่นแปดพันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าเห็นรอบๆได้อรรถรสในการรับชมครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าผูกโยงๆไว้แล้วก็ทายข้างมาพี่น้องมั้งครับ มึงไหนดีก็ลงมึงไหนบ่ดีก็ลงครับพี่น้องครับ ครับ ฝากเบอร์โทรอีกทีนึงนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ ครับสียกสีแยกได้หมดครับพี่น้องครับ โคมแม่ลูกก็สามหมื่นหกโคมแม่สาวก็สามหมื่นหกถ้ายงหงโตนี่หกหมื่นแปด บ่เข้าใจโคมไหน อยากได้โคมไหนสงสัยโคมไหนก็โทรมาเด้อครับพี่น้องตามเบอร์ที่ผมให้ไว้เด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากกลุ่มซื้อขายงัวราคาถูกร้อยเอ็ด แล้วก็ฝากติดตามฝากเข้าไปเมืองชิดน้ำเด้อครับพี่น้องครับลูกในบ้านหวานในสวนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานเฮาน้ำเด้อครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ